สวัสดีนะครับ วันนี้ติดขอบสระจะพาท่านผู้ปกครอง และน้องๆมาทำความรู้จักการแข่งขันว่ายน้ำที่ยากที่สุดในโลก ต้องขอบอกเลยนะครับ ทั้งยากและโหดที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ เรามาจัดอันดับให้มีดังนี้นะครับ ห้า อันดับการแข่งขันว่ายน้ำที่ยากที่สุดในโลก การแข่งขันว่ายน้ำที่ยากที่สุด มักจะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง เช่น ระยะทาง สภาพอากาศ อุณหภูมิน้ำ กระแสน้ำ และอันตรายจากสัตว์ทะเล ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการแข่งขันว่ายน้ำมาราธอนในที่เปิด หรือ Open Water Swimming ที่มีชื่อเสียงและท้าทายมาก นี่คือ ห้า อันดับการแข่งขัน หรือความท้าทายในการว่ายน้ำที่ได้รับการยอมรับว่ายากที่สุดในโลก ไม่ใช่การแข่งขันในสระว่ายน้ำโอลิมปิกนะ โดยเน้นที่การว่ายน้ำระยะทางไกลในสภาพธรรมชาติที่โหดหิน หนึ่ง. การว่ายน้ำข้ามช่องแคบอังกฤษ English Channel Swim ถือเป็นที่สุดของการว่ายน้ำมาราธอน ระยะทางประมาณ สามสิบสามจุดสาม กิโลเมตร แต่กระแสน้ำทำให้ต้องว่ายจริงไกลกว่ามาก น้ำเย็นจัดประมาณ สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียส กระแสน้ำที่คาดเดายาก คลื่นแรง และมีแมงกะพรุน สอง. การว่ายน้ำข้ามช่องแคบซึการุ ประเทศญี่ปุ่น เป็นหนึ่งในเจ็ดช่องแคบที่ต้องพิชิตของโลก มีกระแสน้ำที่รุนแรงและผันผวนมาก อุณหภูมิน้ำเย็น และอันตรายจากสัตว์ทะเล สาม. การว่ายน้ำข้ามช่องแคบโมโลไกรัฐฮาวายสหรัฐอเมริกา ระยะทางประมาณ สี่สิบสอง กิโลเมตร หรือ ยี่สิบหก ไมล์ เป็นที่รู้จักจากคลื่นขนาดใหญ่ หรือ Ocean Swell กระแสน้ำที่รุนแรงและอันตรายจากฉลามและแมงกะพรุนกล่อง สี่. การว่ายน้ำข้ามช่องแคบฟลอริดา รัฐฮาวาย สหรัฐอเมริกา ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร จากคิวบาไปฟลอริดา แม้ว่าจะมีผู้ทำสำเร็จโดยไม่มีกรงป้องกันฉลามเพียงไม่กี่คน ซึ่งต้องเผชิญกับกระแสน้ำ Gulf Stream ที่รุนแรง ฉลาม และแมงกะพรุน ต้องว่ายต่อเนื่องเป็นเวลากว่า ห้าสิบ ชั่วโมง ห้า. การว่ายน้ำข้ามช่องแคบเบอริง เป็นความท้าทายที่อันตรายและหนาวเย็นแห่งหนึ่ง ระยะทางสั้นกว่าประมาณ แปดสิบหก กิโลเมตร แต่ส่วนใหญ่น้ำจะใกล้จุดเยือกแข็งประมาณ ศูนย์ถึงสี่ องศาเซลเซียส มีหมอกที่หนาจัดมาก และกระแสน้ำที่รุนแรงมาก ต้องมีการเตรียมตัวพิเศษเพื่อทนต่อความหนาวตายด้วยเช่นกัน การแข่งขันประเภทไตรกีฬาที่ต้องมีการว่ายน้ำในส่วนแรก เช่น Ironman Triathlon ก็จัดว่าเป็นการแข่งขันที่ต้องใช้ความอดทนและความแข็งแกร่งสูงมากเช่นกัน แต่การจัดอันดับข้างต้นเนี่ยมักจะเน้นที่ความโหดของสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติในการว่ายน้ำเพียงอย่างเดียว การว่ายน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติที่ไม่ใช่สระว่ายน้ำ เช่น ทะเล มหาสมุทร ทะเลสาบ แม่น้ำหรืออ่างเก็บน้ำ เป็นกิจกรรมที่ท้าทายและได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งแตกต่างจากการว่ายน้ำในสระว่ายน้ำ โดยที่นักว่ายน้ำจะต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่คาดเดาไม่ได้ เช่น คลื่น กระแสน้ำ อุณหภูมิของน้ำที่เปลี่ยนแปลง ทัศนียภาพใต้น้ำที่จำกัด รวมถึงอันตรายจากสัตว์ทะเลและสภาพอากาศด้วยนะ ติดขอบสระขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดถูกใจด้วยนะครับ ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรแค่มีใจแวะมาก็เพียงพอแล้วครับท่าน